เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ในกันดั้ม Eternal นะครับผมเกือบลืมชื่อขออภัยนะครับอ่าวันนี้มาขออนุญาตเออมารีวิวทีม Wing อันนี้คนถามเยอะหมีก็เลยจัดเต็มให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลยดีกว่านะครับ นี่โอ้โหโคตรเท่โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดอีกทีดิ นี่เสียดายหมียังไม่เปิดห้านะไม่งั้นใส่ห้าตัวนี้คือโคตรหล่อเลยอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตพูดวิธีคร่าวๆในการปลดนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเล่น Wing Gundam ให้ผ่านด่าน hard นั่นเองนะครับ อ่า hard หนึ่งก็จะเป็นในส่วนการแจกตัวอะไรบ้าง ก็ตัวแรกคือทอนกิตทูนะครับ เป็นตัวแทงนะครับ ต่อไปตัวที่สองก็คือฟินิกกันดั้มนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวที่สามก็คือ Wing Zero ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปในการทำใช่ไหมครับ ก็ไปกดสร้างเลยเลยครับ นี่ไล่กดสร้างไปทีละตัวเลยครับ หลักๆอ่ะอย่างอื่นอ่ะไม่มีปัญหาเราเหรียญเหรียญก็ฟาร์มเอาเห็นว่ามีมีเหรียญบานเลย เนี่ยปัญหาคือเหรียญ Wing Zero อันนี้แหละสามเหรียญเนี่ยปัญหานะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนสามารถฟาร์มด่านห้าสามได้ เรากดลงเรื่อยๆได้เลยครับ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆมันกด auto ผ่านสามใช่ไหมแต่จริงๆมันกดลงได้เรื่อยๆครับก็ใช้พลังงานหาไปเรื่อยๆแหละมีก็หาตาแฉะแต่ก็ครบทีมแล้วนะครับ เออเดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนนะ ตัวไหนเก่งบ้างใช่ไหมครับ ก็ Wing Zero แต่แต่ว่าหมีไม่ได้ปลด เอส พี นะ ก็คิดอยู่ว่าจะปลดหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดสมมติเลยว่า เก้าสิบ ตอนนี้ attack อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็มีท่ายิงปีนเอ่อ Twin Buster หมุนรอบตัวนะครับ มี Beam Rifle Beam Saber ครบเลย เป็นตัวที่เล่นได้ทุกระยะนะครับ ต่อไปเอเปียน เอเปียนไม่มีอาวุธระยะไกลครับ แค่ สาม ช่องแต่ว่าตีแรงตีหนักนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกคือหมีไม่ได้ใส่ ถ้าใส่น่าจะ attack หมื่นกว่า ตัวมันตีแรงนะครับ attack พอๆกับเอเปียนเลย อ่ะต่อไปเป็นในส่วนกันดั้มเดไซเฮลนะครับ ก็ตัวตีใกล้เหมือนเอเปียนมันตีแรงมาก สองตัวนี้ก็เลยจัดนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเราใส่ สาม ดาวแล้วปลดเลเวลร้อยหมีคิดว่าน่าจะ attack ประมาณ หมื่นสองพัน อ่าต่อไปอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเอออีกตัวหนึ่งหมีว่ามันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่หมีก็ทำสามดาวไปแล้วอะ <laughs> แต่เลเวลยังปลดไม่ครบนะครับ เนื่องจากว่าของหมีทำทรัพยากรเยอะมากจนหมดตูด ถ้าเกิดหมีคิดนะสามดาวเลเวลเก้าสิบ attack น่าจะไปประมาณหมื่นต้นๆ เพราะว่าเป็นสายโจมตีนะครับ ก็คือแกนด้าแอคเอ่อแอคทอนนะครับ ก็ไอ้นั่นอะอะไรนะหูเฟยเป็นคนขับนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้ต้องลองดูนะครับ แต่คือที่หมีลองมันเก่งหมดนะ อาจจะมีไออาร์ทอนตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่มากครับ แต่ตัวอื่นหมีลอง damage แรงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปลุยเลยแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆลองประจักษ์ดู ขออนุญาตไป Eternal เลยแล้วกันครับ แต่ว่าหมีทำสองดาวสามดาวอย่างนี้คงไม่มีปัญหาแล้วแหละ ไม่น่าจะยากนะครับ ไปด่าเอฟเปิดแม่งเลยดีไหมอยากลองของ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาเล่น Wing Zero ธรรมดาก่อนแล้วกันมา หมีเอาคนขับตามปกเลยนะ คนขับตามปกก็คือขุนของใครก็ของมันเลย Wing Zero ก็ฮีโร่ เอเปียนก็เป็นในส่วน test นะครับผมเอ่อ เดซไซเฮลก็เป็นในส่วนดูโอนะครับดูโอแม็กเวล เอ่อแอททอนแกนดัมก็เป็นจางหูเฟยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนฮอนกิททูก็เป็นเซตคูมาคิดนะครับ อ่ะ ลุยเลยครับ แต่มันน่าจะผ่านอยู่แล้วแหละ คือ เนี่ยจริงๆนะ ด่านแรกพลังหกหมื่นนะ ส่งไปสองตัวก็ผ่านครับ แต่ไม่เป็นไรเราอยากโชว์พลังของวิงกันดั้ม auto เลยไหมไม่ต้องหรอกเนาะ นี่ โอ้โห ยืนเป็นบอยแบนด์แต่จริงๆจะทำแซนล็อกเป็นแท้งแทนทอนกีนก็ได้นะ มันจะได้เข้ามากกว่า เอาละ Wing Zero จับโหแต่ว่าฮีโร่ตอนนี้เป็นร่างฟ้า ท่าดีๆไม่มีเลยนะ อ๋อ increase by สิบเปอร์เซ็นต์หรอ reduce weapon อ๋อนี่ยัง <laughs> โอ้มีท่าท่าเดียวเองฮีโร่กู ไม่เป็นไรครับ นี่เจอ Wing Zero โอ้โห เดี๋ยวนะ แกน Wing Zero Wing Zero ยิงกันว่ะ ชิบหายแล้ว มันยิงแรงกว่าเราเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่างั้นก็เอาหมุนไปเลยแล้วกัน โอ้ยเหี้ยหมุนโดนตัวเดียวเองอะ สวยแล้วถ้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องเอาตัวอื่นใส่ก่อนนะครับ เอเปียนจัดไปได้เลย โอ้โห สับหัวกระบาลไปเดี๋ยวนี้แหละกู โหเห็นไหมตีแรงโคตรเลย เอเปียนนี่ขนาดไม่ได้สามดาวนะ เดี๋ยวตีซีโร่ก่อนครับ แล้วก็เอานี่มาแล้วก็หมุนอีกทีนึงน่าจะชนะ มันยิงกูเท่าไหร่วะเนี่ยลองดิ ว้าวซีโร่ไม่สวนว่ะทำไมซีโร่ไม่สวนวะ ไม่รู้อะใส่ก่อนเลยครับ เอเปียนบอก เอาไป มิลาโด โหท่าโคตรสวยเลยชวบโอ้โห ดาบใหญ่ครับแต่สามหมื่นนะ แต่ Wing Zero เกือบแตกแล้วครับ นี่เจอเราสวนครับ ไม่ตายแต่ไม่เป็นไรครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันรอเอาไปเลย อะไรครับ Beam Saber แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราจะหมุนเลยครับ นี่ไงล่ะ ภารกิจฉันแล้วรับภารกิจมา นี่ไง นี่ดาบฟันแบบหล่อๆตัวขาดครับ แล้วทำอะไรต่อ Wing Zero ก็จะทำอย่างนี้ไงล่ะ ยิงมันให้ขี้แตกเลยครับ เออมีเรื่องเรื่องนั้นเอานี่ ดอกละเท่าไหร่ ว้าว Wing Zero ยิงครับ เออแต่ว่าอันนี้มันเป็นด่านเออ Eternal Mode มันยากนะครับ ถ้าเกิดหมีไปยิงแบบโหมด Hard โหมด Normal ทั่วไปน่าจะดอกหนึ่งประมาณห้าหกหมื่นนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สบายเลยครับ เห็นนะ พอฮีโร่เปิดเสร็จเรียบร้อยเลยลดทีละครึ่งหลอด ทุกคนก็สบายแต่ว่าอย่างที่บอกคือถึงจะขับเป็นตัวพวกของวินกันดั้มที่เป็นนักบิน แต่ว่ามันจะเป็นตัวฟ้าไง จริงๆเพื่อนๆเอาตัวลุงมาขับมันก็จะเก่งกว่านี้มากนะครับ ว่าไงครับ เดี๋ยวดูเรดไซส์ครับ เรดไซส์ตบขี้แตกอะบอกเลย นี่เท่าไหร่วะโหหกหมื่นเลยเหรอเนี่ยเรดไซส์แม่งแรง โอ้ย ต้องท่านี้ว่ะท่านี้มันโคตรแรงเลย เป็นตัวเดียวที่ไปถึง หกหมื่นสองพัน นะครับเดซไซนี่สองดาวนะมาเลยโอดูโอแม็กเวลได้เลยย่า นี่โอ้โหนี่มีโอ้โหหกหมื่น เป็นตัวเดียวที่ไปถึงหกหมื่นได้นะครับในขณะที่สองดาวเท่านั้น แต่อย่างที่บอกแหละมันโหดมันแรงอยู่แล้วเดซไซ โอ้โหอย่างนี้เดซไซเก็บคนเดียวเลยครับบอกเลยหวานเจี๊ยบครับนี่ดูโอแม็กเวลบอกฉันไม่ฉันไม่เคยเล่นหรอกเอาไป นี่เคียวเดซไซครับความหล่อ เดี๋ยวมันไม่ได้จบแค่นี้นะเดี๋ยวมีเดซไซ custom ด้วยนะครับแกงนี้คือคัตมี custom หมดแต่ตอนนี้เป็นขั้นสองอยู่ ฮอนกิตกูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ยทุกคนเก่งกันขนาดนี้แล้วอ้าวยิงครับ ไม่มีใครช่วยแจมแต่ไม่เป็นไรครับ โอ้ยสายแทงเจ็บหน่อยๆเอาลอนกันดั้มนี่สามดาวเลยนะเว้ยแต่ว่าเลเวลไม่เต็มนะครับแต่ก็ตายแหละเออ โอเคครับ เฮ้ยไม่ตายว่ะ เลเวลไม่เต็มอยู่คนเดียวอะถ้าเลเวลเต็มหมีว่าผ่าน เฮ้ยหมีว่ามันแรงกว่านี้นี่ครับเจอกรงเล็บเขียวแล้วก็เก่ามาโอ้โหท่ามันก็เท่เหมือนกันนะตายครับแซนล็อกแตกโอ้โหนี่เราชนะภายในอ้าวเฮ้ยกำลังจะบอกกำลังจะโม้ว่าชนะภายใน turn เดียวแต่มันไม่ตายครับนี่ครับเรามีเซต เอ่อ เรามีคนมารับ damage ครับ เฮ้ยเอเปียนมีโล่ด้วยว่ะ โอ้โหแบบอะไรอ่ะ แก๊งห้าบอยแบนด์เราโหดจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นอีกโหมดหนึ่งป่ะ ขอบคุณมากครับผมจะใช้ตรงนี้ไปอัพหุ่นต่อครับ อ่ะแล้วนี่เป็นการรีวิวนะครับผม Wing Gundam นะครับผมเพื่อนๆก็เอ่อลองไปดูแล้วกันครับว่าเล่นได้หรือเปล่าแต่ว่าหมีบอกได้เลยว่าโหดแล้วก็เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถจัดได้นะครับสำหรับ Wing Gundam นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ